วันหนึ่งที่ขายดีๆเลยนะครับ 200 แก้วขึ้นไปแน่นอนอันนี้เรารับประกัน ยอดขายก็อยู่ที่ 5,000-6,000 บาททำง่ายรวดเร็วเหมาะกับลูกค้าสำหรับรีบๆเลยแล้วก็ที่สำคัญคืออร่อยและไม่ทำร้ายสุขภาพด้วยครับ
มาโนอินะคะจริงๆแล้วไม่มีความหมายตรงตัวนะคะออกเสียงเป็นภาษาญี่ปุ่นก็คือเรียกว่ามาโนอิแต่ว่าในนิยามของเราก็คือมาหน่อยนะคะก็คือชวนเพื่อนๆเนี่ยมาชิมเมนูชานมไข่มุกนะคะที่มีคุณภาพเรามีคอนเซปต์คุณภาพเต็มที่นะคะดูดีสไตล์มินิมอลค่ะจุดเริ่มต้นของธุรกิจชื่นชอบนะคะในเรื่องของการดื่มชานมไข่มุกค่ะแล้วเราก็คิดว่าเราจะทำยังไงนะคะถึงเราจะมีร้านชานมเป็นของตัวเองนะคะที่มีคุณภาพของรสชาติอย่างเต็มที่นะคะแล้วก็ในส่วนของการคัดสรรตัววัตถุดิบนะคะต้องอร่อยแล้วก็ไม่ทำลายสุขภาพค่ะ
สำหรับความแตกต่างและก็จุดเด่นของมาโนอิเราไม่ใช้น้ำเชื่อมไฮฟรุกโตสคอร์นไซรัปเราไม่มีไขมันทรานส์2อย่างเนี้ยก็คือไม่ทำร้ายสุขภาพแน่นอนที่สำคัญคือเรามีการพัฒนาเมนูอยู่เสมอปัจจุบันเรากำลังมีกาแฟให้ได้ลิ้มลองสำหรับคอกาแฟและก็อีกหนึ่งจุดเด่นสาขาทุกสาขาสามารถออกแบบดีไซน์ได้เองนะครับเพราะเราเชื่อว่าทุกคนที่อยากทำธุรกิจย่อมมีความฝันเป็นของตัวเองครับ มาโนอิของเรานะครับปัจจุบันเรามีอยู่ 4 กลุ่ม 51 เมนูพื้นฐานราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 19 บาทส่วนเมนูที่ขายดีนะครับก็จะเป็นชานมไต้หวัน original นะครับตรงนี้เป็น signature ของทางแบรนด์เลยโกโก้พรีเมียมนมสดเข้มข้นและก็ชาไทยต้นตำรับชาเขียวหอมนมสำหรับสายมัทฉะเราก็มีกลุ่มมัทฉะอีก 6 เมนูตรงนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของทางเราทั้งหมดเลย ขั้นตอนการทำเนี่ยมันง่ายมากเลยครับเราจะทำสูตรแบบหวานปกตินะครับที่ลูกค้าสั่งเสร็จแล้วเราก็เตรียมชานมง่ายๆที่เราเตรียมไว้แล้วครับเทไปตามปริมาณในสูตรให้ไปครับตักน้ำแข็งเรียบร้อยครับเราก็มาเทใส่แก้วพร้อมขายทำง่ายรวดเร็วที่สำคัญคืออร่อยและไม่ทำร้ายสุขภาพด้วยครับ ทางแบรนด์เรามีให้เลือกท็อปปิ้งถึง 9 อย่าง signature เลยคือไข่มุกนะครับแล้วก็ไข่มุก brown sugar ซึ่งไข่มุกของเราเนี่ยความโดดเด่นของเราคือกินแล้วไม่มีไตข้างในจะมีความหนึบหนับอย่างเงี้ยกินแล้วเคี้ยวเพลินอร่อยแน่นอนครับลูกค้าที่เลือกท็อปปิ้งไปใส่เข้าไป1ตัว2ตัวได้หมดเลยเพราะอร่อยทุกตัวอันนี้รับประกันแน่นอนครับ สำหรับจุดเด่นในการลงทุนของเรานะครับอันดับแรกเลยครับเราไม่หักเปอร์เซ็นต์จากยอดขายของสาขาครับเราไม่มีค่าต่อสัญญาและที่สำคัญเรามีการวิเคราะห์จุดคุ้มทุนตั้งแต่ก่อนเปิดกิจการเลยครับมาโนอิเรามีการให้บริการของแต่ละสาขาไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์ยอดขายในแต่ละวันการทำระบบ Delivery การทำระบบ POS แล้วก็สื่อออฟไลน์สื่อออนไลน์ต่างๆเราอัปเดตเมนูอยู่เสมอนะครับในช่วงทุกเทศกาลตั้งแต่ที่ผ่านมาและก็จะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วก็ที่สำคัญอีกหนึ่งจุดเลยครับเราอนุญาตให้นำขนมหรือว่าเบเกอรี่รวมถึงอาหารสามารถขายควบคู่กันไปได้เราเล็งเห็นว่าการที่ สาขาแต่ละสาขามีสินค้าอื่นมาขายร่วมเป็นขนมเบเกอรี่หรือว่าอาหารเนี่ยครับมันคือการส่งเสริมรายได้อีกส่วนหนึ่งเข้ากระเป๋าให้กับเจ้าของสาขานั้นด้วยเราไม่ได้ปิดกั้นในส่วนตรงนี้นะครับเพราะว่าเรามองว่านั่นคือโอกาสที่มาโนอิมอบให้ครับ ปัจจุบันมาโนอิของเรามีอยู่ 4 แพ็กเกจ แพ็กเกจที่ 1 คือเซต A ครับ จะเป็นลักษณะซุ้มโค้ง เหมาะสำหรับตลาดนัด ถนนคนเดิน หน้าบ้านหรือว่าหน้าออฟฟิศ เซตที่ 2 จะเป็นเซต B นะครับ อันนี้สำหรับดีไซน์เองตกแต่งร้านได้เอง เหมาะสำหรับในอาคาร ตรงนี้จะเป็นการดีไซน์ของเจ้าของสาขาเองด้วย เซต C นะครับ จะเป็นร้าน stand alone มีครบทั้งระบบน้ำ ไฟสามารถยกตั้งแล้วพร้อมขายได้เลย และก็อีกเซตหนึ่งเป็น Special Package ตรงนี้คุ้มค่าน่าลงทุนนะครับ ครอบคลุมระบบ POS และระบบการขายทั้งหมด ก่อนอื่นต้องบอกว่าทั้ง 4 แพ็กเกจที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ครับ เราให้วัตถุดิบและอุปกรณ์การขายมากกว่า 60 รายการครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าเราสามารถคืนทุนได้ตั้งแต่ระยะเวลา 3 เดือนไปจนถึง 1 ปีนะครับ
สำหรับผู้ที่สนใจนะคะจะมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะคะ สามารถติดต่อได้ที่ช่องทาง Line Official @manoi นะคะ แล้วก็ Facebook Fanpage เป็น MANOI Thailand และช่องทางการติดต่ออื่นๆ ตามด้านล่างค่ะ